สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Life Angel นะคะ ก็วันนี้หงจะมาดูดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ราศีพิจิกมาช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยหงก็คิดว่าราศีพิจิกที่เข้ามาดูนะคะ ก็จะเป็นการดูตั้งแต่ วันที่เข้ามาดูนะคะ จนถึงเดือนกรกฎาเลยนะคะ เป็นการดูดวงของเดือนกรกฎาไปเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่เข้ามาดูนะคะ จนถึงสิ้นเดือนกรกฎานะคะ ก็จะเป็นของเดือนหน้าไปเลย เพราะว่าอ่าอีกเหลืออีกสิบกว่าวันเองนะคะ ก็จะขึ้นเดือนใหม่ เพราะฉะนั้นหงก็จะดูล่วงหน้าให้เลยนะคะ ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ มีงานมีเงินนิดหน่อยนะคะ ท้ายคลิป ใครที่สนใจก็สามารถฟังต่อได้ ก็คลิปนี้นะคะ หงจะรวบรวมคำถามสำหรับเพื่อนๆที่มีดวงส่วนดูดวงส่วนตัวด้วยคำถามที่มีเป็นมีประโยชน์นะคะ ก็สามารถดูท้ายๆคลิปนะคะ หงจะถามในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานการเงินความรักนะคะ เปิดไพ่ให้ต่างหากนะคะ ก็เราจะไปดูกันก่อนว่านะคะ ดวงของชาวความรักของราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะไปหาคำตอบกันนะนะคะ โทษทีนะคะ เข้ามาช้า ถ้าคงเข้ามาช้านะคะ ก็จะดูของเดือนหน้าให้เลยนะคะ ดูของเดือนหน้าให้เลยนะ ยังไงก็ดูของทุกราศีนะคะ ช้าหน่อยแต่ก็จะวนให้จนครบนะคะ มาดูซิว่าชาวพิจิกนะ เดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือรวบไปเลยนะ ที่เหลือกับเดือนกรกฎาคมนะคะ สองห้าหกสี่ นะ จะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีนะคะไพ่ King of Wands นะคะ หงขอเรียงแบบเซลติกก่อนนะ แล้วก็ค่อยจัดทีหลังนะคะ เก้าเหรียญนะคะ สองเหรียญนะคะ King of Swords Nine of Cups Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ Ten of Cups นะคะ สิบถ้วย ห้าดาบ The World นะคะ แล้วก็ไพ่ The Hangman นะคะ นะคะ ดูแล้วนะ อ่า โอเคนะคะ ขอจัดไพ่นิดนึงนะ ผมจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ตำแหน่งไหนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ไม่เป็นไร วางตรงนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นหน้าไพ่ด้วยนะคะ ไพ่มันใบใหญ่นิดนึง โอเคนะคะ จริงไพ่แฮงแมนมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเคนะคะ เห็นไม่หมดเนอะ เดี๋ยวหงขยับนิดนึงนะคะ อืม โอเคนะ งั้นหงขอซ้อนตรงนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ สำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะ หงมองแล้วนะคะ เหมือนกับว่า ตัวของคุณนะ ตัวคุณน่ะ คืออยู่ในสภาวะที่เหมือนกับเบื่อหน่ายนะคะ อยากจะเลิกแล้วนะ ไม่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า เนื่องจากว่านะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่พัฒนาเลยนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ยอมตัดสินใจนะเนี่ยนะคะ ไม่ตัดสินใจนะในความสัมพันธ์นี้คบกันนะคะมาสักพักหนึ่ง นะแต่ว่าความเด็ดขาดของเขาไม่มีเลยนะแล้วคุณยังเองยังรู้สึกว่าคนคนนี้เขาทำอะไรที่แบบ ทำอะไรที่มัน ทำลับหลังคุณนะคะแอบคบแอบคุยกับคนนั้นคนนี้นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณเองเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจแต่จริงๆคุณรู้นะคะแต่คุณไม่ได้แสดงออกคุณไม่ได้บอกไม่ได้พูดพอเขาเห็นคุณเงียบเขาก็เหมือนกับว่าเออคิดว่าคุณไม่รู้นะคือคนคนนี้เขาอาจจะทำสายงานที่ ถ้าดูจากหน้าไพ่อาจจะเป็นพวกทหารตำรวจวิศวกรนะคะหรือคนที่ทำงานออยู่ในยูนิฟอร์มก็ได้นะคะแล้วเขาอาจจะต้องเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือขอความช่วยเหลือนะคะหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคนที่เข้าหาเขานะคะเห็นเขามี power เห็นเขามีอำนาจก็อยากได้นะคือมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีตัวเลือกเข้ามาเยอะด้วยนะคะบางครั้งเขาก็ทำอะไรที่มัน discredit ตัวเองหรือว่าทำอะไรที่มันแบบไม่น่าจะทำนะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักหรือว่าในเรื่องของกะชู้สาวนะคะแล้วเขาก็ไม่ตัดสินใจในความสัมพันธ์กับคุณนะเขานิ่งมากนะคะอัศวินถือเหรียญตรงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเองพร้อมแต่ก็ไม่ยอมตกลงใจเพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณเริ่มเบื่อแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนคนนี้นะคะเหมือนตัวคุณเองคุณก็มีความสามารถนะคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงหรือไม่คุณเองอาจจะเป็นเจ้าของกิจการทำฟรีแลนซ์เป็นแม่ค้าเป็นพ่อค้านะคุณเองอาจจะมีธุรกิจของตัวเองก็ได้คุณไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งคนคนนี้นะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าคุณเองชักเริ่มเบื่อแล้วในเพราะว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองชาวราศีพิจิกนะคะคุณน่ะอยากจะได้อยากจะมีครอบครัวนะอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีใครสักคนที่มีความอบอุ่นนะคะยืนอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาหรือไม่ก็ มีลูกมีเต้านะแต่งงานแต่งการอยู่กันเป็นครอบครัวแบบมีความสุขอะแต่ว่าคนคนนี้เขาก็นิ่งมากเลยนะคะถึงแม้เขาพร้อมแต่เขาก็ไม่ยอมพูดหรือไม่ยอมตัดสินใจสักทีจนคุณเนี่ยรู้สึกว่าเบื่อในความสัมพันธ์นี้แล้วนะไม่อยากไปต่อแล้วในในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะมันอยู่ในความคิดของคุณแล้วตอนนี้นะ ช่วงนี้คุณอาจจะปลีกวิเวกก็ได้นะคะ อาจจะไปปฏิบัติธรรม อาจจะสวดมนต์ไหว้พระนะคะ พยายามสงบจิตสงบใจนะ คือจริงๆแล้วใจคุณน่ะ สองจิตสองใจไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะ ใจหนึ่งก็เหมือนจะทนยอมสภาพสภาพนี้ หรือว่าอีกใจหนึ่งก็คืออยากเลิกเหมือนกันนะคะ มันก็เลยอาจจะสองจิตสองใจ แต่ว่าสิ่งที่คุณอาจจะทำได้ก็คืออาจจะสวดมนต์ไหว้พระนะคะ คุณเองอาจจะคิดอะไรได้ดีขึ้น มีสติมากขึ้น ชั่งตวงวัดน้ำหนักความดีความไม่ดี แล้วคุณก็อาจจะตัดสินใจได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ในเรื่องของคนโสดชาวพิจิกเนี่ย หงมองว่าคนโสดยังติดยึดอยู่กับคนเก่าๆนะพลังงานของคนเก่ายังรัดรึงคุณอยู่ หรือว่ายังไม่คุณเองยังไม่ปล่อยวาง คุณยัง อ่า เขาเรียกว่ายังติดแน่นอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆ หรือว่าคนเก่าๆยังวนเวียนเข้ามาอยู่ในความฝัน วนเวียนเข้ามาอยู่ในสมองคุณนะคะ ถึงแม้จะมีคนเข้ามาหาคนเยอะแยะมากหน้าหลายตา เป็นคนที่โปรไฟล์ดีทั้งนั้นเลย แต่คุณก็ไม่ได้ให้ความสนใจเลยนะคะ คุณมีความสุขนะ อยู่กับการกินการดื่มการเที่ยวการมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ ตอนนี้ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดหงมองว่าคุณยังไม่พร้อมเปิดใจที่จะรับใครเข้ามา เพราะว่ายังติดยึดกับคนเก่าๆ ยังไม่สามารถสลัดคนเก่าทิ้งไปได้ หรือความเศร้าเสียใจที่เกิดจากความทุกข์จากคนรักคนที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ก็ยังใช้ชีวิตตามปกตินะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนคุณเองนะคะ ต้องการอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากจะมีกิจการนะคะ หรือลงทุนเพิ่มนะ แต่ว่าถ้าจะทำนะคะ สิ่งที่มันจะดีก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับการต่างประเทศนะ เพราะคุณมีแนวโน้มจะได้รับเงินทุนหรือได้รับเงินจากต่างประเทศได้นะคะ รวมถึงการงานที่เกี่ยวกับของกินของดื่มของใช้ได้นะคะ อาจจะลงทุนในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าคุณเองก็ต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวัง ต้องดูให้รอบคอบนะ เพราะว่า การลงทุนเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ เงินมันอาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะทำให้คุณเป็นหนี้เป็นสินนะ เป็นหนี้เป็นสิน แต่ว่ามันก็อาจจะมีสินทรัพย์ขึ้นมา หรือว่ามีกิจการ แต่ว่าคุณก็ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะไพ่แฮงแมนมันขึ้น Two of Pentacles มีการใช้เงินเยอะ แต่ว่าถามว่าถึงจะใช้เงินเยอะ แต่ว่ารายได้มันก็มีเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะคะ มันมีเข้าเข้าออกออก แต่ว่ามันก็มีเงินเข้ามา เพราะฉะนั้นถึงจะใช้หมดมันก็มีนะคะ ไม่ต้องห่วง แต่ว่าการลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของอ่าการลงทุนหรือว่าการใช้เงินนะคะ ดูให้รอบคอบนะ แต่ว่าแนวโน้มมันก็ค่อนข้างโอเคอยู่ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเป็นหนี้นะคะ เพราะว่าคุณไม่คิดเล็กไง คุณคิดจะลงทุนไม่ลงทุนจากเล็ก มันเหมือนกับว่าคุณต้องการทำอะไรที่มันใหญ่ๆ ทำอะไรที่มันแบบไปแบบระบบ international เพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะเป็นทำให้คุณเป็นหนี้ได้นะคะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของงานนะ เรื่องของงานเนี่ยนะ งานของคุณค่อนข้างดีนะคะ งานค่อนข้างดีอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เป็นระดับหัวหน้านะ ช่วงนี้ แต่ว่าในบางคนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคุณเองนะคะ มันจะมีสองลักษณะอะ ก็คือบางคนที่อาจจะอยู่ในระดับพนักงานธรรมดาที่ไม่ใช่ระดับหัวหน้าอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ อย่าไปทำอะไรผิดนะ อย่าทำอะไรผิดนะ คิดว่าคนไม่เห็นไม่รู้นะคะ เพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนของตัวคุณอาจจะโดนไล่ออกหรืออาจจะถูกบีบนะคะ ให้ออกนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามักง่ายนะ คือห้าดาบกับแฮงแมนตรงนี้หงมองว่า คุณ คุณอย่าทำอะไรที่มันผิดหรือทำอะไรที่มันแบบเป็นการแบบ ไม่ถูกต้องไปตาม อ่า เขาเรียกว่าอะไรกฎระเบียบอะนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่มารองรับแล้วอะ The Hangman อะ พร้อมที่จะโดนตลอด เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคุณทำดีก็ไม่มีอะไรนะคะ มันก็ดีนะ มันก็มีแนวโน้มที่งานคุณจะจะไปได้ข้างหน้านะคะ แต่มันอาจจะช้านิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีไพ่ที่ดีนะ แต่ว่าอาจมันอาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าทำอะไรผิดนะ ขอร้องนะ เพราะไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการงานนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในระดับหัวหน้าหรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ก็ไปได้ดี แต่การลงทุนก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่าทำอะไรใหญ่โตเกินตัวนะคะ อย่าหวัง อย่าโลภมากนะ เออ ค่อยๆทำดีกว่านะคะ เพราะไม่งั้นคุณจะเป็นหนี้เยอะนะคะ เป็นหนี้ได้นะ The Hangman ตรงนี้นะคะ ทีนี้ไปดูคำถามกันนะคะว่าสำหรับคำถามในเรื่องของความรักนะ ถ้าใครตอนนี้ที่ถามว่า นะคะ คนรักเก่า ใครที่มีคนรักเก่าเนี่ยเขาจะกลับมาไหมนะคะ ถ้าดูตามหน้าไพ่ชาวราศีพิจิกคนรักเก่านะคะ ก็มีแนวโน้มนะคะ มีแนวโน้มที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะ มันมีไพ่สิบถ้วยกับไพ่ The World นะคะ มันอาจจะได้คืนดีกัน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ มันมีไพ่รอประมาณปลายปีก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ต้องรอเปิดประเทศนะคะ มันเหมือนกับว่าบางคนบางคู่ที่คนรักอาจจะต้องใช้การเดินทางเนี่ย การเดินทางช่วงนี้มันอาจจะหยุดชะงักนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่างประเทศก็ได้ คนในประเทศคนละจังหวัดก็ได้ แต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามีความลำบากในเรื่องของการเดินทาง มีการหยุดชะงักนะคะ มีอุปสรรคนะ แต่ถามว่าคนเก่าเนี่ยจะได้กลับคืนมาไหม หงมองว่ามันก็มีแนวโน้มนะคะ สำหรับคนที่ใครที่ถามว่าคนรักเก่าจะได้มาคืนดีกันไหม มีแนวโน้มนะคะ แล้วก็ คนที่คบ คนที่คุยอยู่ตอนนี้นะ คนที่คบ คนที่คุยก็เหมือนกับเข้าลักษณะคนไม่ชัดเจนนะคะ มีแนวโน้มจะได้แต่งแต่งงานลงเอยกันไหม ก็มีนะคะ มีสิบถ้วย มีไพ่ The World นะ แต่ว่าคุณเองอาจจะต้อง ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าคุยกับเขาหน่อยนะคะ อาจจะกระตุ้นเขาหน่อยนะ อย่าปล่อยเขาตามสบายนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาก็จะคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรไม่ได้จริงจังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแนวโน้มจะได้แต่งงานนะคะ มีไพ่ The World มีไพ่สิบถ้วย คุณเองอาจจะต้องใช้กำลังภายในหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกระตุ้นเขาหน่อยนะคะ เร่งๆเขาหน่อยประมาณแบบนี้ไพ่ดาบนะคะ ก็มีแนวโน้มนะคะ มีแนวโน้มไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีนะ ส่วนใครนะคะที่กำลังคิดอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะ ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนงานใหม่ก็ก็มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์เพราะว่าคุณมีแนวโน้มที่จะได้ออกจากงานเหมือนกันนะ มีเกณฑ์ที่ตัดสินใจออกจากงานเดิมนะคะ หรือไม่ก็ออกจากงาน เพราะว่า อาอาจถูกบีบนะคะ หรือว่ามีอ่ามีประเด็นอะไรบางอย่าง มีการเล่นพรรคเล่นพวก หรือว่ามีการให้ออกนะ เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรบีบให้ออกก็ได้ แต่ว่าถามว่าแล้วจะได้งานไหมนะคะ ก็จะได้งานนะ แต่ว่าอาจจะออกมาว่างสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะต้องขาดเงินอาจจะฝืดหน่อย แต่ว่าอนาคตก็จะได้งานที่ดีนะคะ มีแนวโน้ม ถ้าเกิดว่าจะหางานใหม่ก็จะได้งานที่ดีนะคะ มีผลเงินเดือนก็โอเคนะคะ เนี่ยงานดีอยู่นะ ถ้าใครกำลังสัมภาษณ์งานนะคะ ที่นิ่งไปหรือรอการเรียกนะคะ ก็มีแนวโน้มจะได้เช่นกันนะ มีแนวโน้มจะได้เช่นกันนะ สำหรับคนที่แบบรอมานานแล้วนะคะ สัมภาษณ์มานานแล้วนะ ไม่เรียกสักทีก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะคะ นะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะดีขึ้นนะ การเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นนะคะ อ่า นะคะ มีคำถามอีกไหม เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ทำการค้าขายนะ เหมือนที่บอกนะคะ ก็จริงๆแล้วมองว่าถ้าทำกับต่างประเทศจะดีนะ ทำซื้อขายกับต่างประเทศจะดี แต่ว่าอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะ อ่า อย่าทำอะไรใหญ่แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะดีอยู่นะ นะคะ ก็นะ มีประมาณนี้นะคะ มีประมาณนี้นะ นะคะ ก็สำหรับชาวราศีพิจิกนะ นะคะก็มีแนวโน้มที่ดีนะคะ มีแนวโน้มที่ดี แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออาจจะเป็นเรื่องเงินนะ เรื่องเงินอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ นอกนั้นก็โอเคอยู่นะ คนโสดก็ไม่อยากจะคบใครนะ คนไม่ชัดเจนก็อยากจะเลิกนะคะ เพราะว่าไม่ยอมตัดสินใจอยากไปมุ่งเรื่องงานก็ค่อนข้างรุ่งเหมือนกันนะคะ หรือว่ายังคบต่อก็ได้ แต่ว่าอาจจะต้องมีการกระตุ้นเขานิดหนึ่งนะคะ ต้องคุยนะ เพราะว่าคุณเฉยอะ คุณไม่ค่อย คุณเอาแต่เรื่องของตัวเองอะนะ อาจจะต้องไปดูแลไปกระตุ้นไปจี้เขาบ้างนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่จี้เขาก็แบบนึกว่าคุณไม่ได้สนใจอย่างเงี้ยก็ไปเรื่อยเปื่อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มันดีไพ่รออยู่นะคะ สิบถ้วยกับไพ่ The World เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตมันขึ้นอยู่กับโชคชะตาวาสนานะ ตัวคุณก็ต้องลงมือด้วยนะคะ อา อาจจะคุยกับเขาเลยว่าจะเอายังไงความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ มันกำลังจะมีช่วงที่มันไม่ดี บางคนก็อยู่ในช่วงที่ไม่ดีกำลังจะดีแล้วนะคะ อย่าไปคิดมากนะ เนี่ยไพ่ดีมันก็ขึ้นมาอยู่จะได้เงินได้ทองนะคะ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานิดนึงก็ต้องรอเวลานิดนึงนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าลัคนาราศีอะไรที่อาจจะเข้ามีความสัมพันธ์กับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะ จะมีนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะคะ หงหยิบผิดกองนะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะคะ อ่า โอเค ขออีกทีหนึ่งนะ ราศีอะไรนะคะ ขอดูหน่อย มีราศี ราศีมังกรนะคะ มังกร ราศีพิจิกนะคะ เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ The Moon นะคะ ราศีมีนนะคะ มีมีนนะคะ มีมีน มีไพ่พิจิก แล้วก็ไพ่มังกรนะคะ ก็ต้องคิด คิดเยอะอะ เหมือนคิดเยอะนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็บางคนก็จำยอมอยู่ในสถานภาพนะ ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ก็ดูเอานะคะ ดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะ แต่ว่าหงมองว่าสิ่งที่มันดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นก็สิ่งอะไรไม่ดีก็นะคะ พยายามก้าวข้ามนะ อดทนหน่อยนะคะ อดทนหน่อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ